ในกรณีที่ transfer function ของเราอยู่ในรูปแบบนี้เนี่ยมันก็ยังเป็น first order อยู่นะคะการที่จะดูว่าเป็น first order หรือไม่เนี่ยดูที่ตัวหารของ transfer function ว่าเป็น x กำลังหนึ่งหรือเปล่า ถ้าตัวหารเนี่ยเป็น x กำลังหนึ่งแสดงว่าเป็น first order นะคะ คราวนี้บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเจอว่ามันมีทั้งด้านบนและด้านล่าง ด้านบน จารย์เขียน tau L D L D มาจาก lead นะคะ ก็คือเป็นเทอมนำ ข้างล่าง L G L G มาจาก lag นะคะ ก็แปลว่าเทอมตามนะคะ lag ก็คือจะช้ากว่า lead นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า ไอ้ค่า tau L D กับ L G เนี่ย มันจะบอกเรา ว่าไอ้ตัว response แน่นอนเป็นเป็นแบบราบเรียบแน่นอนถูกไหมคะ เพราะว่าเมื่อคุณทำ inverse Laplace แล้วตัวหารของคุณอะ คุณได้แบบ exponential คราวนี้การลู่เข้าของ exponential ของคุณเนี่ย จะลู่จากค่าค่าบนค่าเยอะ แล้วค่อยๆลดลงแล้ววิ่งค่าสู่ค่าใดค่าหนึ่ง หรือจะเพิ่มจากด้านล่างขึ้นมา เราวิ่งเข้าสู่ค่าใดค่าหนึ่ง เขาบอกว่าให้ดูจากสัดส่วนระหว่าง เวลาคงตัวของเทอมนำต่อเวลาคงตัวของเทอมตามอะค่ะ เขาบอกว่าถ้าค่าสัดส่วนนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งคุณจะพบว่ามันจะเป็นค่าคงที่เสมอ response คุณมันจะวิ่งเข้าไปตรงๆเลย แต่ถ้า ค่า tau lead หาหารด้วย tau lag เนี่ยมีค่ามากกว่าหนึ่ง การที่มันจะวิ่งเข้าสู่ค่าสภาวะคงตัวเนี่ยจะวิ่งแบบค่าลดลง แล้วก็วิ่งเข้าสู่ค่าใดค่าหนึ่ง แต่ถ้าค่าน้อยกว่าหนึ่ง ความหมายของน้อยกว่าหนึ่งนี้ต้องมากค่าต้องเป็นบวกนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นบวกนะคะอ่าค่ามากกว่าหนึ่งเออโทษทีค่ะ ค่าน้อยกว่าหนึ่งก็คือตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ไปจนถึงหนึ่งอะค่ะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง อะไรก็ว่าไป ลักษณะการเข้าสู่สภาวะคงตัวของมันเนี่ย จะเข้าสู่แบบค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็วิ่งเข้าสู่ค่าคงที่ค่าใดค่าหนึ่ง นะคะ อันนี้กรณีที่มีเทอมนำกับเทอมตาม อ่ะต่อไปเป็นเรื่อง อันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นอันดับสองนะคะ อันดับสอง ผลตอบรับของระบบสมการอันดับที่สองนะคะ เอาอันดับที่หนึ่งเห็นแล้ว ค่อนข้างชัดเจนว่ารูปแบบหน้าตาเป็นยังไง เป็นรูปแบบเดียวเลยคือแบบ ราบเรียบ ถูกไหมคะ สัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าสุดของ วาย เอส นะคะ ที่เป็น tau s นะคะ tau ตัวนั้นจะ มีความหมายคือเป็นค่าเวลาคงตัวนะคะ สัมประสิทธิ์ k ที่อยู่หน้า Input จะถูกเรียกว่า steady state gain นะคะแต่พอมาเป็นผลตอบรับของระบบสมการอันดับสองแน่นอนตัวหารของ transfer function s ตัวนั้นต้องอยู่ในรูปของ s ยกกำลังสองนะคะพอมาเป็นรูปลักษณะสมการอันดับสองปุ๊บมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมวิธีการ derive สมการก็สมมุติว่ารูปแบบทั่วไปเป็นดังนี้นะคะ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ B และ C เป็นค่าคงที่ใดๆคุณก็ต้องพิจารณาคุณต้องทำให้มันเป็น deviation variable ก่อนโดยการพิจารณาสภาวะเริ่มต้นอยู่ที่เวลา t เท่ากับศูนย์นะคะเป็นสภาวะคงตัวจะทำให้เทอม differential ของคุณหายไปทั้งหมดเหลือแค่เทอมปกตินะคะก็จะได้เป็น เอ ศูนย์ วาย ศูนย์ มีค่าเท่ากับ บี เอ็กซ์ ศูนย์ บวก c นะคะวงเล็บศูนย์บอกว่าที่เวลา t เท่ากับศูนย์นะคะไม่ได้แปลว่าคูณศูนย์ จากนั้นเอาสมการที่หนึ่งตั้งลบสมการที่สองคุณก็จะได้ สมการก้อนนี้ขึ้นมานะคะแต่เนื่องจาก definition ของเราที่ว่าอนุพันธ์ของ yt ลบ วาย ศูนย์ จะมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ของ yt ก็เลยทำให้อาจารย์เนี่ย เขียนเทอมอนุพันธ์ทั้งหมดให้อยู่ในรูป yt ลบ วาย ศูนย์ เพื่อที่เราจะแปลงให้มันอยู่ในรูปของ deviation variable ให้ได้ ค่าคงที่ c ที่อยู่ในสมการที่หนึ่งและสมการที่สองมันจะถูกหักล้างกันไปนะคะจากนั้นเราก็สามารถนิยามจากการที่เอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองลบกันจะทำให้เรานิยามตัวแปรของเราให้อยู่ในรูปของ deviation variable ได้นะคะโดยที่คุณก็เขียนไปเลยว่ากำหนดให้ yt y ใหญ่ t มีค่าเท่ากับ y เล็ก t ลบ y ศูนย์ ในทำนองเดียวกัน x ใหญ่ t ก็มีค่าเท่ากับ x เล็ก t ลบ x ศูนย์ นะคะจากนั้นคุณก็เอาสิ่งที่คุณนิยามเนี่ยแทนกลับไปในผลต่างของสมการหนึ่งและสองนะคะจะได้เป็นสมการที่สามขึ้นมานะคะพอได้เป็นสมการที่สามขึ้นมา เห็นไหมตอนนี้ตัวแปรทั้งหมดที่อยู่ในสมการที่สามเป็น deviation variable เรียบร้อยแล้วจากนั้นคุณสามารถเทคลาปาสได้ตามสบาย นะคะ ความจริงแล้วขั้นตอน ตรงนี้เนี่ยก่อนที่คุณจะ take Laplace เนี่ยคุณจะต้องทำสัมประสิทธิ์หน้า yt ตัวนี้ให้เท่ากับหนึ่ง นะคะ คุณต้องทำสัมประสิทธิ์หน้า yt ตรงนี้ให้เท่ากับหนึ่งทำยังไงคะ เอา เอ ศูนย์ ไปหารนะคะ เนี่ยค่ะก็เอา เอ ศูนย์ ไปหาร ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา จากนั้น พอมาเป็น ผลตอบรับของสมการ ผลตอบรับของระบบสมการอันดับที่สอง เราจะต้องนิยาม ใหม่นะคะตัว tau ของเราไม่ใช่สัมประสิทธิ์ข้างหน้าอย่างเดียวตัว tau ของเราก็คือ square root ของสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าเทอม s กำลังสอง ys ตัวนี้เราจะถูกนิยามมันว่าเป็น tau คือถ้าเกิดคุณไป derive มาถ้าเป็นสมการอันดับสองเนี่ยสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวนี้หลังจากที่ทำให้สัมประสิทธิ์หน้า ys ก้อนนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วเนี่ย สัมประสิทธิ์ตัวนี้มันจะมีหน่วยเป็นเวลายกกำลังสองคุณเลยต้องไปถอด square root มันเลยจะกลายเป็นเวลาคงตัวมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติถ้าคุณ derive ถูกนะ แต่ถ้าคุณ derive ผิดคุณจะพบว่าหน่วยคุณไม่ถูกเลยสักนิดเดียว นะคะฉะนั้นเดี๋ยวพอไปเข้าบทที่สามเนี่ยคุณจะเห็นภาพมันชัดเจนขึ้นนะคะ อ่ะ B หารด้วย เอ ศูนย์ ยังถูกกำหนดไว้เหมือนเดิมเรียกว่า steady state gain นะคะ อัตราขยายคงตัว steady state gain แต่ตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่คุณจะต้องรู้จักในกรณีที่เป็น second order เนี่ยคือตัวนี้ค่ะ damping ratio นิยามอย่างนี้นะอย่ามาถามอาจารย์ว่าแล้ว damping ratio นิยามยังไง damping ratio นิยามแบบนี้เลยฉะนั้นคุณจะต้องจำให้ได้เองว่า เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยคือสัมประสิทธิ์ของใครถ้าคุณไม่รู้ว่า เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เป็นสัมประสิทธิ์ของใครคุณจะหาค่า damping ratio ไม่ถูก นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอไปถึงบทที่หกเขายังให้หา damping ratio อีก มันจะต้องวิ่งกลับมาในบทที่สองว่า e damping ratio เนี่ยมันนิยามว่าอะไรนะคะ อ่ะพอเรานิยามเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเริ่มมาเขียนสมการที่สี่ให้อยู่ในรูปตัว tau กับตัว damping ratio แล้ว นะคะแล้วเราก็จะไปดูว่า e damping ratio นี่มันสำคัญยังไง นะ ไม่ใช่เฉพาะวิศวกรรมเคมีที่ต้องรู้จัก damping ratio นะโยธาก็รู้เครื่องกลก็รู้ไฟฟ้าก็รู้ ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เราจะเชยแล้วแหละ เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังความหมายของมันนะคะทีนี้ก็เขียนไปก่อน อ่ะ พอเขียนให้อยู่ damping ratio แล้วนะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ดึงตัวร่วมอะไรออกไปให้เรียบร้อยเลย นะคะ แล้วก็จัดรูปใหม่ก็เขียน output ให้อยู่ในรูปของ transfer function กับตัว input นะคะ ผลคูณระหว่าง transfer function กับตัว input ของเรานะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ่ะ จำได้ไหมว่าตอนที่สอนเรื่องตัวหารของ transfer function น่ะ ตอนที่อาจารย์สอนเรื่องตัวหารของ transfer function มันทำให้เราสามารถแยกกรณีได้ถูกไหมคะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณแยกตัวประกอบ คุณก็ต้องไปดูว่า เนื่องจากมันเป็นมันมันเป็นสมการกำลังสอง คุณมีโอกาสที่จะได้ รากที่เป็นจำนวนจริง และรากที่เป็นจำนวนเชิงซ้อน ฉะนั้นเนี่ยแหละความยากของ second order คือคุณจะต้องมาพิจารณาว่า เออ แล้วค่า มันควรจะเป็นยังไง response มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเราดูจากค่ารากถูกไหมอ่า เราดูจากค่าราก อ่าเนื่องจากเรารู้แล้วว่าเราดูจากค่ารากอาจารย์ก็เลยอย่างนี้ มาดูค่ารากของตัวหารของ transfer function นี้ นะคะ ตัวนี้แยกตัวประกอบได้สองค่าถูกไหมคะ สองค่านั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ใช้สูตรเลย ลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ถูกไหม แต่ไม่ได้ใช้สูตรอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่คุณเคยเรียนมาเลยนะ ทุกอย่างคือสิ่งที่คุณเคยเรียนมาทั้งหมด อ่ะ ตรงนี้ก็แค่ ตัวไหนดึงออกอย่างสี่อย่างเงี้ยดึงออกได้ไหม ได้ tau กำลังสองดึงออกได้ไหม ได้ ก็เลยเหลือเป็นสอง tau ใช่ไหมคะ ข้างในเหลือ damping กำลังสองลบหนึ่งถูกไหมคะ อ่า ตัดได้ไหม ยังยังไม่ต้องจดอ่านดูก่อนเดี๋ยวให้จดนะคะ ตัดได้ไหมเนี่ย มีตัวร่วมไหม ตัวร่วมคือ สอง tau นะคะ เอาสอง tau ตัดกัน สุดท้ายได้ค่ารากคือ ลบ damping ratio บวกลบ square root damping ratio ลบหนึ่งหาร tau ใช่ไหมอ้าว มาพิจารณาค่า damping ratio ก่อน ถ้า damping ratio มีค่ามากกว่าหนึ่ง ค่ารากทั้งสองจะเป็นยังไง ช่วยกันคิดก่อนอย่าเพิ่งโจทย์ ใครโจทย์จะหักคะแนนละ ตอนนี้ต้องใช้สมอง สมองสองมือสองสี่ตา ยี่สองร้อยตาก็ว่าไป อ้าว ถ้า damping ratio มีค่าเท่ามากกว่าหนึ่ง ค่ารากทั้งสองจะเป็น ถ้ามากกว่าหนึ่ง อ่ะมากกว่าหนึ่ง square root เป็นบวกหรือเป็นลบลบ เป็นบวกนะคะ ถ้ามากกว่าหนึ่งนะ square root ตรงนี้เป็นค่าบวกแน่นอน ฉะนั้นได้เชิงซ้อนไหม ไม่ได้ damping ratio มีค่าเป็นบวก ลบของค่าบวกได้ค่าลบ ค่าในวงในใน square root เนี่ยเยอะกว่าค่านี้ไหม ไม่ ฉะนั้นได้รากทั้งสองเป็นค่า ลบทั้งคู่เป็นจำนวนจริงด้วย เป็นจำนวนจริงทั้งคู่และเป็นจำนวนที่จริงที่ติดลบทั้งคู่ด้วย ฉะนั้นถ้า damping ratio มีค่ามากกว่าหนึ่ง response จะเป็นแบบใด เป็น monotonic เป็นแบบราบเรียบเสถียรไหม เสถียรนั่นคือกรณีที่หนึ่งนะคะ เราเรียกว่าเป็น over damping ถ้า damping ratio มีค่าเท่ากับหนึ่งล่ะ เป็นลบได้ค่าเดียวด้วย แสดงว่าก็ยังเป็น monotonic เป็นแบบราบเรียบ เป็นจุดสุดท้ายที่ได้แบบราบเรียบ หมายถึงว่าไม่ใช่จุดสุดท้าย เป็นจุดแรกที่ได้แบบราบเรียบ แล้วถ้าเกินค่านี้เป็นราบเรียบหมดเลย เสถียรหมดเลย ตรงตำแหน่งนี้เราเรียกว่าเป็น critical damping ถ้า damping ratio มีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งล่ะ ศูนย์ถึงหนึ่งมีอะไรมั่งที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ยกมาให้หนึ่งตัวสิ ศูนย์จุด โอ้โห ทั้งห้อง ศูนย์ถึงหนึ่ง ยกตัวอย่างมาสิ ยกตัวเดียวกันเลย ทั้งๆที่มันมีเยอะแยะมากมาย เอ้า ศูนย์จุดห้า จริงๆ ถ้าเป็นครูครูก็เลือก ศูนย์จุดห้า เพราะว่ามันกลางดี อ่า ลองแทน damping ratio เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลงไป คิดว่า response จะเป็นแบบไหน คิดว่าค่ารากจะเป็นแบบไหน ในรากติดลบไหม ติดลบแสดงว่าต้องเป็นเชิงซ้อน ตัวนี้ติดลบไหม ติดลบ แสดงว่าเป็นเชิงซ้อนที่มีส่วนจริงติดลบ response จะเป็นแบบไหน เป็นแบบแกว่งนะคะ เพราะมันเป็นเชิงซ้อนมันต้องเป็นแบบแกว่ง หรือเราเรียกว่า oscillate เสถียรไหม เสถียรเพราะส่วนจริงมันติดลบดังนั้น ถ้า damping ratio อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง คุณจะได้ response เป็นแบบแกว่งเสถียรด้วย เราเรียกมันว่าเป็น under damping แล้วถ้าเท่ากับศูนย์นะจ๊ะ ถ้าไอ้ damping ratio เท่ากับศูนย์ล่ะ ได้อะไร เชิงซ้อนที่มีส่วนจริงเท่ากับ เชิงซ้อนที่มีส่วนจริงเท่ากับศูนย์เราเคยคิดไหมว่าไอ้เชิงซ้อนที่มีส่วนจริงเท่ากับศูนย์นี่กราฟมันเป็นยังไง เป็นไงเป็นแกว่งไหม แกว่งเพราะว่าส่วนที่ทำให้แกว่งก็คือไอ้ส่วนที่เป็น imaginary part ของมันนั่นแหละ อ่ามันแกว่งแล้วแกว่งยังไง เออแกว่งแบบ amplitude คงเดิม เพราะว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นหนึ่งถูกไหมคะ exponential ศูนย์ exponential ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งฉะนั้นตำแหน่งนี้เนี่ย damping damping ratio เท่ากับศูนย์ response คุณจะเป็นแบบนี้ แกว่งคงที่เสถียรไหม amplitude คงเดิมตลอดเลยจนเวลาเข้าสู่ infinity ถือว่าเสถียรไหม เสถียรดีถ้าไม่เสถียรคือไม่รู้เลยไงคือแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่นี่มันแกว่งคงที่ตลอด ตำแหน่งนี้นะเป็นตำแหน่งที่คุณจะเอาไว้ใช้เช็คเสถียรภาพของระบบควบคุมนะคะต้องจำไว้นะจ๊ะเขาเรียกว่าแกว่งเอ่อ response เป็นแบบ oscillate เสถียรเสถียรแบบที่มี amplitude คงที่ แล้วถ้า damping ratio อยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงศูนย์ล่ะค่ารากเป็นค่าอะไร ลบหนึ่งถึงศูนย์ อะไรเป็นลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจำนวนอะไรก่อน ถ้า damping ratio อยู่ระหว่างเอาเอาค่าอะไรดีวะลบหนึ่งถึงศูนย์เนี่ย ลบ ศูนย์จุดห้า damping ratio เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า เชิญเขาลงไปในสูตรเลย ลบเจอลบเป็นส่วนจริงเป็น ส่วนหลังเป็น ลบก็คือเป็น เชิงซ้อนฉะนั้น response เป็นแบบ แกว่งที่มี amplitude เป็นยังไงเออไม่คงที่ใช่ไม่คงที่นี่มันคือลดลงกับเพิ่มขึ้นไม่คงที่แบบไหน ไม่คงที่แบบไหนส่วนจริงเป็นบวก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแปลว่า ไม่เสถียรนะคะจะเป็นแบบแกว่งไม่เสถียรต่อไป damping ratio น้อยกว่าลบหนึ่ง น้อยกว่าลบหนึ่งเป็นไง ค่ารากเป็นยังไง น้อยกว่าลบหนึ่งตัวนี้ได้ เฮ้ย เราเราไปเริ่มเรียนชั้นมัธยมกันดีกว่า เลขติดลบยกกำลังสองยังติดลบไปเรื่อยๆได้ยังไงคะคุณ เป็นบวก ตัวนี้เป็น ฉะนั้นได้รากเป็น จำนวนจริงบวก response เป็นแบบ ราบเรียบ รู้ไหม โอ้ขอบคุณมาก